เกิดอะไรขึ้นหมอสองประกาศเลิกฟ้าผ่าแฟนสาวเฟรนช์ฟรายกลางรายการดัง เรียกได้ว่าไม่นานมานี้หมอสองเคยตกเป็นประเด็นดัง หลังถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ในต่างแดน แต่ก็ได้แฟนสาวเฟรนช์ฟรายช่วยเจรจากับผู้ก่อการร้าย จนหมอสองสามารถเดินทางกลับมาประเทศไทยได้อย่างปลอดภัย ล่าสุดเป็นข่าวช็อกวงการทันที หมอสองนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ จบความสัมพันธ์กับแฟนสาวเฟรนช์ฟรายรินณฐา อัจฉริยะวัฒนกุล ผู้ประกาศข่าวช่องโมโน 29 เพราะเมื่อคืนวานนี้ทางหมอสองได้เดินทางไปออกรายการแฉและถูกมดดำแซวว่าโสดอีกแล้ว แต่ทางหมอสองก็ไม่ได้เผยสาเหตุ ที่จบความสัมพันธ์กับสาวเฟรนช์ฟรายในครั้งนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ